ตัวตลก
นะยิงเย็นเลยวะตัวตลกอ่ะ
อืม เจอกู เจอกู อยู่กู มึงก็ขว้างแม่นเกินไอ้สัส มึงก็ขว้างแม่นเกินขว้างแม่นเกิน เหี้ยแม่งยัดไม้ชิบหายเลย
กูปั่นอยู่ในโรงงาน
เห็นแล้ว
ปั่นอยู่หน้าบ้านเล็ก
เอ้ยทิ้งทิ้งเอ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เดี๋ยวลากออกให้
โทเทมไฟ
เห็นแล้ว
วิ่งเจอโทเทมไฟตรงไหนบอกด้วย
เห็นแล้ว แล้วกูจะบอกยังไงดี
ตรงนั้นใช่ไหมตรงที่มึงวิ่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ตอนนั้นแหละ
ห้าเครื่องพี่ฤทธิ์ตึง
จัดให้วะ จัดให้วันนี้น้องรักของพี่ โอ้ยสัตว์ไปกันคนละจุดแล้วกูจะจุกตรงไหน โอ้ยสัตว์วิ่งยัดเลยเหรอ
ๆโอ้เขาก็เปไม้
เปไม้ไป
นั่ง
คือกูล้มรอบนี้ต้องเสร็จสามเครื่องอ่ะไม่งั้นไม้ที่เปจะไม่มีประโยชน์เลย
อืม เพราะว่าแม่งเสาขาวอะ
เหี้ยกระโดดไม่ทัน หนึ่ง สอง ปั่นเลย วิ่งไปทางบ้านเล็กขึ้นเนินขึ้นเนิน
มันอยู่ในแมสป่ะโทเทมไฟเมื่อไอ้โทเทมไฟเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงอยู่ตรงโขดหิน
เอา ก่อนน้อง
ไปปั่นเครื่องมาเดี๋ยวกูแกะเอง
ผม
เออมาเอากูก่อน
เอาตอนแรกมันเป็นไฟไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเปลี่ยนวะ
ร้อนอย่างกับไฟเออร์น้อง
มันเปลี่ยนสีวะ พี่ไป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 ประมาณสามแผ่นนะ เฮ้ยมาตามมาใครปั่นสองอยู่เดี๋ยวกูวนออกให้วนออกให้
เสร็จแล้ว
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน โอเค
เฮ้ยมันกลับมาพี่กลับมา
ไม่ไปหรอกมาเอากูนี่แหละ อ้าว นี่ไง เอากู มาดิกูจุกเด็ก จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็ก เดี๋ยววะ อ๋อจุดเกิดเหตุก่อน
มันต้องมีช็อตช็อตยกไม้กันบ้าง
เครื่องอยู่ บนกลาง
แต่เพื่อน
ขวาบน ขวากลาง ไอ้เหี้ยจะโดนโซนเครื่องแล้ว อีดามอย่าลากมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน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  เฮ้ยโอ้บล็อกกูทีบล็อกกูก่อน
มา นี่ไปดิ
วิ่งแล้วตะกี้มันติด ฉีกไปเลยฉีกไปเลยมันเอากูแน่มันเอากูแน่ เฮ้ยไม่เอาว่ะ ล้างคำสาปก่อน
วิ่งตรง สู่บขสโอ้ยติดข้างหลัง ไม้ก็ไม่มี
ไอ้เหี้ยแม่งมีโทเทมไฟอันนึง
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็น perk ไอ้นั่นอะไอ้ที่เวลาเราปล่อยมือแล้วเครื่องมันจะลดพลังเองอะ
ออก ขึ้นบนเนิน แต่อยู่ไกลจากพวกมึงไม่ต้องกลัวปั่นให้ฮิวกันให้เสร็จก่อน
อยู่แกะโทเทม
หนึ่งสองสามไอ้เหี้ยเครื่องแม่งอยู่ใกล้กันเลยสามเครื่องนี้
พี่เล่นกับมันนี่ ไม่เอาว่ะแกะไปแกะไปมันไม่เห็นนิว
ต้องปั่นต้องปั่นตรงเครื่องเครื่องหน้าอีดำเครื่องหนึ่งออกปั่นตรงหลังเนินนี่คนหนึ่ง
ดึงพี่กิจลงมาก่อนอีดำมันไปดึงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เลี้ยงมันแกะโทเทมเล่นอยู่ ไม่ไม่นิวนี่หว่า โอเค ยังไม่ปั่นนะยังแหที่ฮิวก่อน
มันมันเดินตามมึงไป ออกกลับมาหากูแล้วมาหากูแล้ว
แม่งติดไม่รู้ตัวด้วย อ้าวไม่
อย่าอย่าอย่าปั่น
อือ
อย่าปั่นเครื่องหน้าประตูอ่ะ
ตึงไหมตึงไหม
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตึง ไม่ตึงแล้วก็ไม่คม
นี่มันเฟสสองแล้วนี่หว่าไอ้ดึงเลยไม่ได้
ดึงเลยก็ได้ดึงมีทางหลัง
ไม่ได้ไม่ได้
จะได้จะได้ดึงให้พี่กิจลงมาเพราะว่าพี่กิจปั่นอยู่ดึงลงมา
ต้องดึงไม่งั้น ตรงนี้ปั่นไม่ได้
ดึงมาดึงมาดึงมา เดี๋ยวเล่นให้
ไปวิ่งหามัน ไหนวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันไม่เอาว่ะ
ไปทีเนี้ยมึงต้องโดนฮิวแล้วนิว มานี่ อ้าว
นั่นแหละมันไปหาอีดำ
สวย
อีดำมันยังไม่เคยโดนแขวนนี่ไงแม่งโดนไอ้สัส
ออกเป็นออก
อยู่ไหนวะเหี้ยประตูสัตว์ หลังบ้านเล็กเหรอ
หลังบ้านเล็กมาเลย ประตูอยู่ไกลกันสุดตาไม่ต้องห่วง อันนี้มาหลังบ้านเล็ก
อืมอืมวิ่งไป
ถ้าอีดำแม่งโดนสัตว์หมันไส้เหี้ยเมื่อกี้แม่งปั่นกูแม่งก็เสร็จไปแล้ว
ประตูอีกบานอยู่ไหนอะ
ซ้ายล่างมั้งนิว
มาแล้วมาแล้วตัวตลกมาแล้ว
นี่ดึงได้นะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
มึงดึงให้ดึงให้
อยู่มาก่อน
ปาเล่นละปาเล่นละไอ้ไอ้เหี้ยนี่ปาเล่นละไอ้ตัวตลก ขอขอขอ
ก็ไล่ไม่สุดนะนะ สกินสกินสกิน ไอ้นิ้วข้างล่างมี basement ไปเปิดกล่องยัง
เปิดแล้ว กล่องม่วง
ไปดีกว่า ได้คิดได้คิดเลย